ลุงกับป้าเคลื่อนไหวแล้วค่ะ หลังเจอดราม่า เพิ่นว่าบ่งึด เพิ่นว่า
เชิญดราม่า บ่งึด บ่ได้งึด
บ่งึดจักเม็ด เพิ่นว่า เพิ่นก็ใส่หัวเราะแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เฮาเห็นข่าวนั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือบ่ค่อยพอใจนั่นแหละจากที่ได้พาน้องนาริตะไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์
ครับ
ผู้ฝั่งลุงเพิ่นก็
ครับ
ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ คอมเมนต์ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าเจอทัวร์ลงลุงเยอะมาก ลุงกับป้าเยอะมาก ว่าเอาลูก นำลูกไปทำคอนเทนต์ทำไม นั่นแหละ แล้วทีนี้มันกลับบาดนี้ มันย้อนกลับมาหาลุง ผู้ลุง เพราะว่า
กระแสตีกลับ
กระแสตีกลับ แม่น กระแสตีกลับว่าลุงก็ยังถ่าย อันนี้เพิ่นเป็นพ่อแท้ๆ เพิ่นบ่ได้ผิดหยัง แล้วผู้พ่อน่ะก็ถ่ายมาตลอดเด้ ตั้งแต่น้อง เพิ่นถ่ายมาตลอด ตั้งแต่ยังบ่ทันได้มีน้อง พอมีน้องเพิ่นก็ถ่ายให้แฟนคลับตลอด จนแฟนคลับน้องก็หลายๆ เด้แฟนคลับน้องนาริตา
แม่น
น้องโตเกียวก็หลาย เพราะว่าอยากดูความน่ารักความเก่งของน้องเนาะ เออ นี่แหละพี่น้อง แล้วเพิ่น
แล้วที่นี่เป็นประเด็นดราม่า
เป็นประเด็นแฮง
สืบเนื่องมา
แม่น
จนล่าสุดทางคุณป้าเนาะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า
แม่นค่ะ
จักเฮ็ดหยังให้กันลุงกับหลาน
ค่ะ
เชิญดราม่า บ่ได้งึด บ่ได้มาเลี้ยงซอยพวกข่อย บ่งึดจักเม็ด
ค่ะ
บ่ได้มาเลี้ยงซอยพวกข่อย
นี่แหละค่ะ ก็คือน้องอยู่กับลุง
บัดที่นี่พี่น้องครับ คอมเมนต์ครับ ครึ่งหมื่น
หลายแฮง คอมเมนต์นี่
คอมเมนต์ 4,000 กว่าคอมเมนต์นะครับ
แม่น และคอมเมนต์น่ะ ส่วนมากก็คือไปดราม่าเพิ่น เออ เพิ่นก็บ่ได้ตอบโต้อีหยังดอก
อ่ะ ขอ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เนาะสันเนาะ
เออ อ่านไปเลย
บ่มีไผยากนำเจ้าดอก มีแต่ซุมเจ้านั่นล่ะยากนำเขา คันบ่ไปเม้นว่าให้เขา มันก็บ่เกิดประเด็นดอก เลี้ยงหลานไปมอๆ แมะๆ นั่นดีแล้ว คอมเมนต์นี้บอกว่า ป้าเอ้ย บ่น่าสร้างประเด็นขึ้นมาอีกเลย ป้าอยู่เฉยๆ คือเมื่อวานก็ดีแล้ว ว่าซี้
ผู้นี้ก็ว่าตั้งสติก่อนโพสต์ค่ะป้า ดราม่าทั้งหมดเกิดจากครอบครัวป้า รอบแล้วก็ยาย รอบนี้มาก็ลุง ป้าควรจัดการคนในครอบครัวตัวเองนะ แฮชแท็กบ่งึดอีหลีตี้ แฟนคลับก็เลยว่าจังซี่ เพราะว่าแฟนคลับผู้นี้ก็ว่าชอบป้านะ ชอบป้ามาตลอดค่ะ เพราะดูวางตัวเป็นผู้ใหญ่ดี แต่แค่อยากจะบอก ถ้าไม่ไปพิมพ์ให้มันมีดราม่า
ครับ
มันก็ไม่มีหรอกค่ะ ต้องมองในมุมความเป็นจริง ว่าดราม่าที่ป้าว่าเนี่ย มันเกิดจากใครก่อ แฟนคลับผู้นี้ว่า
แฟนคลับคนต่อมานะครับก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าป้ากับลุงรักหลาน บอกว่ารักหลานมาก แล้วพูดว่าน้องรู้ทุกอย่าง สงสารหลาน สงสารหลานจริงๆ ก็ไม่ควรเม้นหรือโพสต์อะไรที่มีประเด็นค่ะ รักหลานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำอะไรต้องคิดให้เยอะๆ นะคะ อย่าเอาแต่ความสะใจของตนเองเป็นที่ตั้ง เด็กๆ จะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้ บางทีก็ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ โอ้ย
อีกอย่าง
อีกอย่าง อ่ะ พูดอันเนี่ย
อีกอย่างเรื่องที่ลุงโพสต์ ใครๆ ก็มองว่า อีกอย่างเรื่องที่ลุงโพสต์ ใครๆ ก็มองว่ามันไม่เหมาะสม คำพูดเมื่อสื่อสารออกไปแล้วจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อคุณพิมพ์มันลงไปแล้ว
ครับ
ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ คุณควรที่จะเงียบ ไม่ควรมาพิมพ์มาสร้างกระแสว่าบ่งึดบ่สน กล้าจะพูดคำนี้ออกมา นั่นแสดงว่าจริงๆ คุณป้าคุณลุงไม่ได้แคร์ความรู้สึกหลานสองคนนี้จริงๆ แฮชแท็ก ปล เมื่อเลือกจะอยู่ในที่สว่าง ต้องพร้อมจะกล้ารับฟังความคิดเห็นคนอื่น
ครับ
แล้วก็แฮชแท็กคนเขาเข้ามาชมเนื่องจากเอ็นดูน้องนาริตะ น้องโตเกียว และชื่นชมผลงานของพ่อกับแม่น้องทั้งสองค่ะ ผู้นี้ว่าจั่งซี้ บ่าวโจ้ แสดงว่าก็เป็นแฟนคลับก็อยากบอกอยากสอนเพิ่นเนี่ยเนาะ ถ้าลงแบบนี้อย่าลงเลยนะคะ สงสารเด็กๆ พอนะคะ ลงความสดใสน่ารักแคปชั่นดีไปเหอะ แฟนคลับคนนี้บอก พ่อแม่เขาเป็นคนให้กำเนิด เราจึงได้เลี้ยง เราต้องอย่าลืมว่าลูกเขาพ่อเขา เราแค่ลุงเลี้ยงมาก็จริง
ครับ
แต่พ่อแม่เขาก็เป็นคนทำให้ลูกเขาเกิดมาลืมตาดูโลก ความรักต่อลูกต่อหลานเท่ากันหมดแหละ ไม่รักพ่อเขารู้สึกแค่หลังบ้านมันก็ไม่มีดราม่า
ครับ
แต่เลือกที่จะไปคอมเมนต์แบบนั้น มันจะสงบได้ยังไง ไม่ชอบให้คนมาดราม่ามาว่า แต่นิ่งไม่เป็น รู้จักไหม บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น ค่ะ เออ แฟนคลับกะบางคน
นี่ นะ คอมเมนต์นี่ก็บอกว่า เขาเอาลูกไปเฮ็ดคอนเทนต์หากิน บ่ทันแปลกดอก มันคือลูกเขา พวกเจ้าที่หากินกับลูกเขามาตั้งแต่มื้อเกิด เขาควรสิเว้าให้พวกเจ้า บ่แม่นให้พวกเจ้าไปว่าเขา เจ้าของเลี้ยงแล้วมีสิทธิ์ในตัวลูกเขา อิหยังวะ
เป็นคนเลี้ยง แต่ว่ามีสิทธิ์ในตัวลูกเขาเท่าใดปานใด แต่ว่าพ่อกับแม่เขาก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะถ่ายคลิปถ่ายอะไร ทำคอนเทนต์ให้ลูกได้ คนนี้ก็ติดตามป้ามานาน ตั้งแต่น้องนาริตะเกิด เขาก็ผิดหวังนิดหน่อยกับลุงที่ไปคอมเมนต์แบบนั้น และไม่น่าโพสต์เรื่องที่ว่าบ่ได้เลี้ยงอันนี้ ไม่สมควรค่ะ คิดเยอะๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกเขา ลูกเขาท่องไว้ค่ะ คนนี้ว่าจั่ง
แล้วบ่ได้เลี้ยงนี่หมายความว่าจังใด หมายถึงไผ
หมายถึงว่า พ่อแม่ ส่วนมากพ่อแม่ทำงาน แล้วที่เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นก็คือป้าแจ๋ว ลุงกับป้า เพิ่นจะเลี้ยงน้องทั้งสองคนมาตั้งแต่น้องนาริตาออกมาเลยจังซี่
เพราะฉะนั้นแล้ว คันแม่นบ่ได้มาเลี้ยงซอย ก็อย่าดราม่า สิบ่
บ่ ผู้นี้ก็ว่า หมายถึงว่าแฟนคลับนะบ่
อ๋อ
แฟนคลับเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่รู้นั่นไง
บ่ได้เลี้ยงอันนี้ หรือว่า อ๋อ เธอเข้าใจผิดที่ว่าคนนี้บอกว่าติดตามมานาน ผิดหวังนิดหน่อยกับลุงที่ไปคอมเมนต์ และไม่น่าโพสต์เรื่องที่ว่าบ่ได้เลี้ยง อันนี้ไม่สมควรค่ะ หมายถึงว่าคนที่คอมเมนต์ว่าน่ะ อ๋อ คนที่คอมเมนต์ดราม่าน่ะ คือเขาไม่ได้เลี้ยง เขาไม่ได้เลี้ยงเหมือนลุงเหมือนป้า คืออย่ามาดราม่าเลย จังซี่แหม อย่ามาว่า เหมือนว่าเฮาคอมเมนต์แบบใดก็ได้ ประมาณนี้แหม
แบบนั้นเนาะ
เอฟซีเขาก็เลยว่า เขาหมายถึงเอฟซีไหมคะ ที่ว่าบ่ได้เลี้ยง ก็แม่น แต่พ่อแม่เขานั่นก็เลี้ยงมาตลอด เวลามีโอกาสก็ แม่น เอามาเลี้ยง เวลาบ่มีงานก็มาเลี้ยง เลี้ยงทั้งเงินทั้งหยังก็ส่งให้ตลอดนั่นแหละ ข้อยก็เลี้ยงหลานคือกัน แต่พ่อแม่เขามา เฮาก็เป็นแค่ป้า ฮักเท่าใดก็บ่คือพ่อแม่เขาฮัก จังซี่นะ แต่ว่าแฟนคลับก็คืออยากให้ป้ากับลุงหั้นเงียบไว้ดีกว่า คือตอนนี้ก็คืออย่าต่อ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เอาเตรียมเอกสารอีหยังแล้ว เพิ่นก็คือเฮาก็รอฟังข่าวว่า มันจะเป็นในเรื่องการแบ่งสมบัติหรือเปล่า บ่าวโจ้ หรือว่าการแบ่งลูกหรืออะไร เราก็ต้องรอข่าว เชื่อว่าพอเรื่องมันถึงไหม ถึงศาลเนาะ ทนายเพิ่นก็รวบรวมหลักฐานอยู่เนาะตอนนี้เนาะ คือบอสบิ๊กก็คือเอาหลักฐานอะไรก็ เราก็ยังไม่รู้ไง เราก็ต้องรอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาชี้แจงว่า
ครับ
เขาจะแบ่งสมบัติหรือว่าจะแบ่งลูกกันเลี้ยง หรือจะอะไรยังไง เป็นยังไง เราก็ต้องรอดูค่ะ
พี่น้อง น่าจะเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยล่ะที่นี่นะครับ
ข่าวใหญ่อีกเทื่อนึง
มารอเบิ่งกันว่าเรื่องนี้จะเป็นจังใดนะครับ แต่ใดๆก็แล้วแต่เฮาก็อยากให้ เอิ้นว่าจบกันแค่นี้เนาะ ผมถือว่าจบแบบไม่ต้องโพสต์แบบว่า
บ่ต้องโพสต์
ไม่ต้องโพสต์แซะกันอะไรกันอีก อะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างจบ
ใช่ ไป แล้วที่นี่ แล้วที่นี่พอป้าเคลื่อนไหว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เคลื่อนไหวอีกเด้อบาดนี้ เดี๋ยวเฮาจังจะสิไปต่อให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ไปแล้วค่ะ ครับ พี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ